สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ Kru-Peat นะครับจะมาทบทวนเรื่องการเขียนผังงานนะครับหรือว่าเรื่องที่2ที่เราเรียนกันไปนะครับทบทวนได้ทั้งม.2 แล้วก็ม.4 เลยนะครับเรื่องนี้ออกสอบแน่นอน 100% แล้วก็ออกเยอะด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขอทบทวนก่อนว่าบทที่เราเรียนเนี่ยออกข้อสอบเนี่ยจะมีอยู่2เรื่องก็คือเรื่องที่1แนวคิดเชิงคำนวณนะครับแล้วก็เรื่องที่2การเขียนผังงานหรือว่า Flowchart นะครับ นักเรียนที่อยู่ม.2 นะครับก็จะ ใช้เนื้อหาหน่วยที่2ในการสอบด้วยนะครับ Flowchart นะครับแล้วก็ของม.2 เนี่ยจะมี Python ด้วยนะครับแต่ว่าของม.4 เนี่ยจะมีเรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณกับ Flowchart ในการออกข้อสอบนะครับแต่ว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับทบทวนได้เหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปทบทวนสไลด์ที่ครูเคยสอนไปในห้องแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจบ้างหรือว่าบางคนตามไม่ทันหรือว่ายังมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็เดี๋ยวครูก็ได้กลับมาสอนอีกหนึ่งรอบนะครับแต่ถ้าเรียนออนไลน์แล้วยังสงสัยอีกเนี่ยครูแนะนำให้นักเรียนเนี่ยมาหาครูเลยนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างอะไรที่มันให้นักเรียน get เพิ่มมากขึ้นมากกว่าตัวอย่างที่ พูดลงไปใน PowerPoint ในวันนี้นะครับมาเริ่มกันเลย ก็คือนะครับ Flowchart สไลด์นี้ครูโพสต์ลงไปใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะหลายคนก็ไปดูเอานะครับว่า Facebook สไลด์เนี่ยครับ สไลด์นี้เนาะนะครับอันนี้นะครับโพสต์ลงไปใน Facebook แล้วโอเคเนาะ มาถึงนะครับ Flowchart เนี่ยนักเรียนหลายคนเคยได้ยินมาแล้วแต่บางคนก็ไม่เคยได้ยินบางคนเคยทำแล้วตอนม.ต้นนะครับม.1 ม.2 อย่างเงี้ยบางคนเคยเรียนม.3 ก็เคยเรียนแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะเลยครับคำว่า Flowchart คือสัญลักษณ์1สัญลักษณ์เนี่ย อาจจะมากกว่า1สัญลักษณ์แหละแต่ว่าเขาบอกว่าใช้สัญลักษณ์แทนคำพูดหรือคำอธิบายนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน แต่ก่อนอื่นนะครับนักเรียนจะเรียนจบไปเนี่ยได้อะไรบ้าง1เลยนักเรียนสามารถใช้สัญลักษณ์สำหรับการเขียนผังงานเป็นไม่ได้ใช้สัญลักษณ์มั่วซั่วเช่นมีรูปหัวใจบ้างก้อนเมฆบ้างนะครับ Flowchart จำไว้นะไม่มีรูปหัวใจแล้วก็ก้อนเมฆนะครับไม่ใช่ mind mapping ไม่ต้องใส่มาเนาะตอนสอบ แล้วก็การเขียนผังงานได้อย่างง่ายดายครับก็คือนักเรียนสามารถเขียนผังงานเป็นนะครับเมื่อเรียนจบสไลด์นี้แล้วก็สามารถหาผลลัพธ์จากผังงานที่กำหนดให้ได้ว่าเฮ้ยครูให้ผังงานมาแบบนี้และถ้าครูกำหนดโจทย์มาอย่างเงี้ยนักเรียนสามารถหาผลลัพธ์ได้หรือเปล่านะครับก็เมื่อเรียนจบสามารถทำได้แน่นอน โอเคครับหัวข้อเรื่องจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเรื่องที่1ก็คือผังงานคืออะไร ประเภทของผังงานมีอะไรบ้างนะครับมีกี่ประเภท สัญลักษณ์ของผังงาน มีอะไรบ้างนะครับหรือว่าสัญลักษณ์ของ Flowchart เนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆมันเยอะมากๆแต่ว่า นักเรียนม.2 เนี่ยหรือม.4 เนี่ยอาจจะเรียนสัก 5-7 สัญลักษณ์พอนะครับไม่ต้องเรียนลึกมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เจาะลงไปอะไรมากมายเท่าไหร่แค่ให้นักเรียนเขียนเป็นแบบเบื้องต้นก็พอแล้วนะครับ โอเคครับเรามาดูความหมายก่อนว่าการเขียน flowchart เนี่ยหรือว่าผังงานเนี่ยนะครับมันคืออะไรเห็นไหมครับอย่างที่บอกว่ามันคือการใช้รูปภาพนะครับหรือสัญลักษณ์แทนคำพูดหรือคำอธิบายของสิ่งที่เรากำลังอธิบายเนี่ยเห็นไหมครับที่อาจจะประกอบไปด้วยเป็นไงครับคำอธิบายข้อความหรือคำพูดแบบยังไงครับแบบย่อๆก็คือว่าเราอธิบายแบบย่อๆใส่ข้อความลงไปในรูปภาพแบบย่อๆไม่ได้เขียนแบบเป็นประโยคหรือว่าเรียงความอะไรเยอะแยะมากมายให้มันกระทัดรัดสั้นง่ายแล้วก็เข้าใจอะครับเนาะโอเคเนาะนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ flowchart เนี่ยเขียนมนุษย์เขียนนะครับ flowchart คือมนุษย์กับมนุษย์จะสามารถเข้าใจได้แต่มนุษย์กับคอมพิวเตอร์เมื่อมนุษย์เขียน flowchart เนี่ยสมมติเขียน flowchart ลงไปในกระดาษอันเนี้ยนะครับ แล้วให้คอมพิวเตอร์ดูคอมพิวเตอร์ไม่เข้าใจนะครับว่า flowchart คืออะไรคุณเขียนอะไรมามนุษย์เราไม่สามารถรู้ได้ ก็เพราะว่าการเขียน flowchart เนี่ยเขียนให้คนกับคนหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยแหละเข้าใจว่าเราต้องการสื่ออะไรโอเคนะครับ ต่อไปครับการเขียนผังงานมีอยู่2ประเภทประเภทที่1คือ System Flowchart ก็คือผังงานระบบประเภทที่2คือ Program Flowchart นะครับ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ2อันนี้เรามาดูอันแรกกันก่อนก็คือ System นะครับหรือว่าระบบ Flowchart ระบบหรือระบบเนี่ยพวกนี้นะครับ คืออะไรครับก็คืออธิบายง่ายๆคือเป็นผังงานที่ใช้แสดงขั้นตอนการทำงานของระบบงานนะครับอธิบายแบบกว้างๆนะครับทั้งระบบแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ และความสำคัญของส่วนต่างๆในระบบนั้นนะครับ ก็คือเราไม่ได้เจาะลงไปในโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งนะครับเราอธิบายแบบกว้างๆกว้างๆอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างกันนะครับอันนี้ก็คือผังงานของระบบฝ่ายการเงินเห็นไหมครับเมื่อนักเรียนดูเนี่ยจะเห็นได้ว่า start กับ end หรือ stop เนี่ยมีได้แค่จุดเดียวนะครับในผังงานแล้วก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวๆเนี่ยนะครับ decision เขาเรียกว่า decision หรือการตัดสินใจนะครับ สังเกตดีๆว่าจะมีลูกศรออกมา2ลูกศรนะครับลูกศรออกจากตัวสัญลักษณ์สีเขียวเนี่ยก็คือ decision เนี่ยมีอยู่2อันก็คือ yes กับ no หรือภาษาไทยก็คือใช่กับไม่ใช่นะครับหรืออาจจะมีแบบจริงเท็จมีหรือไม่มีถูกหรือผิดอะไรพวกนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับไอ้คำว่า decision หรือตัดสินใจนะครับแต่นักเรียนสังเกตดูสัญลักษณ์สีแดงก็คือ process process ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้นะครับนี่คือกระบวนการที่เป็นขั้นตอนการทำงานเยอะที่สุดใน flowchart นะเท่าที่ครูสังเกตมาทุก flowchart เนี่ยจะมีไอ้ process เนี่ยแน่ๆอยู่แล้วนะครับอย่างน้อย1 process นะครับก็เช่น start ตื่นเช้าไปโรงเรียน อาบน้ำอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ กินข้าวนอนอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับก็คือเป็น process เป็นลำดับขั้นตอนลงมานักเรียนมาดูถึงนอกเรื่องไปเยอะนะครับครูอธิบายเกี่ยวกับพวกสัญลักษณ์ flowchart ล่วงหน้าไว้เลยนะครับเผื่อนักเรียนจะได้เข้าใจตอนที่ครู ให้ดูว่าภาพมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนาะโอเคครับ อ่ะนี่คือสัญลักษณ์ของ flowchart นะครับที่เป็นการทำงานของระบบการเงินนะครับของฝ่ายการเงินที่หนึ่งนักเรียนลองสังเกตดูว่า start เนี่ย customer arrive เนี่ยเมื่อลูกค้ามาถึงลูกค้าร้องขออะไรครับร้องขอเรื่องอะไรเมื่อนักเรียนมาที่ฝ่ายการเงินเนี่ย นะครับก็ร้องขออะไรล่ะครับมีตั้งเยอะตั้งแยะเช่นนะครับการ อะไรอะเบิกเงินการถอนเงินนะครับการฝากเงินการเปิดบัตร ATM อะไรก็ว่าไปไอ้ตรง customer make a request เนี่ย มีตั้งหลายขั้นตอนมีตั้งหลายกระบวนการเราสามารถเจาะลึกลงไปได้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างเห็นไหม อะไรพวกนี้ครับหรือเราสามารถเจาะลงไปในระบบใดระบบย่อยได้เลยเช่น customer arrive เนี่ยนักเรียนสามารถเจาะไปได้ไหมว่าทำยังไงเมื่อลูกค้าถึงมาถึงที่ฝ่ายการเงินก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ขึ้นรถเมล์ขึ้นจ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะขับรถมาเองเปิดประตูรถขึ้นรถขับรถมาที่นู้นนี่นั่นจนมาถึงฝ่ายการเงินของธนาคารแห่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับคือเราสามารถเจาะลงไปได้เลยว่า ไอ้พวกนั้นน่ะคือ flow chart โปรแกรม นี่ครูใบ้ให้เลยแต่อันเนี้ยเราอธิบายอย่างกว้างๆว่ามันคือ flow chart ระบบหรือ system flow chart นะครับคือเป็นแบบกว้างๆไม่ได้เจาะลึกลงไปในโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งเนาะโอเคนะครับ ต่อมาสรุปได้ว่าเป็นไงครับ System Flowchart ก็คือผังงานที่แสดงขั้นตอนการทำงานแบบกว้างๆก็คือไม่เจาะลงในระบบงานย่อยเลยนะครับจะอธิบายแบบกว้างๆองค์รวมจำไว้ประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วก็ผังงานโปรแกรมนะครับเนี่ยอันนี้คือจะแบบเจาะลึกลงไปในโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งเลยเห็นไหมครับ เนี่ยผังงานนี้แยกออกมาจากผังงานระบบเห็นไหมครับโดยผู้เขียนโปรแกรมเนี่ยจะดึงเอาแต่ละจุดที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลในคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏในผังงานระบบออกมาเขียนแสดงรายละเอียดในการประมวลผลอย่างเป็นลำดับขั้นตอนเพื่อนำไปประกอบการเขียนโปรแกรมต่อไปนะครับอันนี้ตกสลามไปนะ เช่น นักเรียนครับตื่นเช้าอาบน้ำมาโรงเรียน ตื่นเช้าอาบน้ำกินข้าวมาโรงเรียนเนี่ยไอ้ขั้นตอนการอาบน้ำเนี่ยเราสามารถเขียนเจาะลึกลงไปได้ว่าระบบการอาบน้ำของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเช่นโปรแกรมการอาบน้ำของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเช่นครูอาจจะสระผมก่อนแล้วค่อยเป็นไงครับค่อยถูสบู่แล้วก็ค่อยแปรงฟันแล้วก็ค่อยล้างหน้าแล้วก็เช็ดตัวจบแต่บางคนอาจจะล้างหน้าก่อนบางคนอาจจะ สระผมก่อนหรือถูสบู่ก่อนเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เมื่อเราเจาะลงไปแล้วเนี่ยในโปรแกรมการอาบน้ำของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับมันคือการเจาะลงไปในระบบย่อยแต่ถ้าพูดถึงองค์ประกอบรวมคือระบบ อะไรเอ่ยระบบการมาโรงเรียนของนักเรียนเนี่ยก็คือมีการตื่นเช้าอาบน้ำกินข้าวมาโรงเรียนอันนี้คือเป็นแบบระบบแบบกว้างๆแต่เมื่อไหร่ที่เราเจาะลึกลงไปในระบบ ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับก็คือโปรแกรม flowchart เนี่ยก็คือเราเจาะลงไปเลยว่า ในขั้นตอนการอาบน้ำในขั้นตอนการมาโรงเรียนเนี่ยหรือในขั้นตอนการอะไรนะ การขึ้นรถโดยสารมาโรงเรียนเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ หรือแม้แต่ขั้นตอนการกินข้าวเนี่ย นักเรียนต้องไปแลกบัตรก่อนไหมหรือว่านักเรียนต้องเดินหาร้านอาหารที่ต้องการจะกินอะไรแบบนี้คือมันเจาะลึกลงไปได้อีกครับเนาะประมาณนี้นะครับ โปรแกรมก็คือแบบย่อยๆ หรืออันนี้ครับเป็นตัวอย่างการแสดงคำนวณเกรดนะครับ เห็นไหมเราเจาะลึกลงไปเลยในระบบเกรดในระบบการตัดเกรดก็คือเป็นโปรแกรมการตัดเกรดแบบรวมๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือเนี่ยเริ่มต้นเห็นไหมครับ นี่คือเริ่มต้นกับสิ้นสุดนะมีได้อันเดียวใช่ไหมครับแล้วก็สัญลักษณ์อันนี้คือ input หรือ output นะครับในที่นี้นี่คือเรา input ค่า homework midterm แล้วก็ final ไอ้3อันนี้คือคะแนนนะครับเต็ม 100 คะแนนก็คือคะแนนเก็บคะแนนสอบกลางภาคแล้วก็สอบปลายภาครวมกันได้ 100 คะแนนเราก็ประกาศตัวแปรมาใน process ของ score นะครับ score เท่ากับ 3 ตัวนี้บวกกัน ได้เท่าไหร่ถ้าสมมติว่าครูได้ 75 คะแนนครูได้ 75 คะแนนครูจะได้เกรดเท่าไหร่ครับครูก็เข้ามาดูในเงื่อนไขครับมันจะมีทั้งหมด 4 เงื่อนไขก็คือ 1 2 3 และ 4 นะครับก็คือมาดูซิ 75 เนี่ยน้อยกว่า 50 จริงหรือเท็จนะครับถ้าจริงนะครับจริงๆมันมีเห็นไหม false true false เนี่ยนะครับเป็นสีขาวเนาะเดี๋ยวครูไว้ค่อยไปแก้ทีหลังนะครับ เนี่ยถ้าจริงก็ได้เกรด F แต่ถ้าเท็จก็ไปเข้าเงื่อนไขที่ 2 ครับ 75 น้อยกว่า 50 มันก็ต้องเป็นเท็จอยู่แล้วนะครับมันมากกว่าใช่ไหมก็มาดูตรงนี้อีก 75 น้อยกว่า 60 ก็เป็นเท็จนะครับไปดูเงื่อนไขที่ 3 75 น้อยกว่า 70 ก็เป็นเท็จอีกก็มาดูตรงนี้ครับ 75 น้อยกว่า 80 อันนี้เป็นจริงนะครับเมื่อเป็นจริงปุ๊บเรามาอยู่ที่เกรด B นักเรียนคนที่ได้ 75 ก็จะได้เกรด B แล้วก็มาที่สิ้นสุดนะครับ จบเลยโอเคนะครูลืมคำว่าสิ้นสุดนะครับต้องโยงมาทุกอันเนี่ยลูกศรจะต้องโยงมาที่สิ้นสุดด้วยโอเคนะครับ นี่คือโปรแกรมผังงานแบบผังงานโปรแกรมแบบการคำนวณเกรดนะครับสรุปได้ว่านะครับคืออะไรครับผังงานโปรแกรมก็คือผังงานที่แสดงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมตั้งแต่เป็นไงครับรับข้อมูลก็คือรับคะแนนเข้ามาใช่ไหมแล้วก็มีการคำนวณเกรดใช่ป่ะครับแล้วก็แสดงผลลัพธ์ว่าคุณได้เกรดอะไรนักเรียนได้เกรดอะไรโอเคเนาะนะครับ สัญลักษณ์ในการเขียน flowchart ครับนักเรียนครับสัญลักษณ์เนี่ยหนึ่งเลยนักเรียนต้องมีลูกศรไอ้คำว่าลูกศรเนี่ยนักเรียนต้องมีหัวด้วยนะครับคำว่าลูกศรจะไม่ใช่แบบลูกศรแบบนี้ทื่อๆแบบนี้นะครับจะต้องมีหัวด้วยโอเคเนาะเวลาเขียนตอนสอบอัตนัยอย่าลืมนะครับแล้วก็สัญลักษณ์เนี่ยเขามีการรับรองจาก ANSI เห็นไหมครับเป็นสัญลักษณ์เนี่ยที่ได้รับรองมาตรฐานของ ISO ด้วยก็คือ International Standard Organization เนี่ยเป็นผู้กำหนดแล้วก็รวบรวมให้เป็นสัญลักษณ์มาตรฐานในการเขียนผังงานนะครับอย่างที่บอกต้นคลิปว่าไม่มีหัวใจไม่มีวงกลมไม่ใช่ไม่วงกลมสิไม่มีก้อนเมฆนะครับไม่มีรูปดาวรูปพระจันทร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้มีในสัญลักษณ์ flowchart อย่าเอามาเขียนนะครับมันผิดเนาะ นี่ครับการเขียนผังงานที่ดีครับใช้สัญลักษณ์ตามที่กำหนดไว้เห็นไหมครับหัวใจไม่มีน้องไม่ต้องเอามาใส่นะครับแล้วก็ใช้ลูกศรที่แสดงทิศทางการไหลของข้อมูลจากบนลงล่างหรือซ้ายไปขวานะครับจากล่างขึ้นบนไม่ได้จากขวามาซ้ายไม่ได้นะครับแล้วก็คำอธิบายเนี่ยควรสั้นกระทัดรัดเข้าใจง่ายไม่ควรจะเขียนแบบยืดเยื้อหรือว่าเรียงความมาเลยเนี่ยอ่านยากแล้วก็เข้าใจยากครับเนาะโอเคครับแล้วก็ทุกแผนภาพต้องมีลูกศรแสดงทิศทางการเข้าออกอยู่เสมอไม่ออกก็เข้านะครับจะไม่มี flowchart อะไรเลยที่ล่องลอยอยู่บนอากาศหรือล่องลอยอยู่ในกระดาษเปล่าโดยที่ไม่มีลูกศรเชื่อมเข้าหรือออกโอเคนะครับ แล้วก็ไม่ควรโยงเส้นเชื่อมผังงานที่มันอยู่ไกลมากๆมันจะดูยากนะครับควรใช้สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อแทนในการเป็นเขาเรียกว่า connection หรือ connector เนี่ยแหละครับในการใช้เชื่อม flowchart โอเคเนาะ ประโยชน์ของมันเนี่ยครับอย่างที่บอกนักเรียนก็ลองดูแล้วกันนะครับเห็นป่ะครับประโยชน์แน่นอนครับว่ามันเข้าใจง่ายแล้วก็แก้ไขได้ง่ายมีการเป็นลำดับขั้นตอนสะดวกในการพิจารณาเนาะ นะครับภาษาเนี่ยเขียนได้ง่ายผังงานได้ง่ายเห็นไหมครับเพราะผังงานไม่ขึ้นอยู่กับภาษาคอมพิวเตอร์เลยขึ้นอยู่กับภาษามนุษย์มนุษย์สามารถเข้าใจกันเองได้โอเคนะ ต่อไปครับข้อจำกัดก็มีครับเห็นไหมครับบุคคลต่อบุคคล คนกับคนเข้าใจได้ง่ายแต่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถมาเข้าใจภาษาของคนได้ว่าคุณเขียนอะไรเนี่ยคอมพิวเตอร์ไม่สามารถรู้ได้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าผังงานของคุณเนี่ยต้องการอะไรกันแน่มนุษย์เพราะว่าเขาคือคอมไม่เข้าใจภาษามนุษย์นะครับแล้วก็เป็นไงครับผังงานไม่สามารถแทนลักษณะคำสั่งของภาษาคอมพิวเตอร์ได้บางคำสั่งได้อย่างชัดเจนอันนี้โอเคเนาะนะครับแล้วก็กรณีที่มีงานขนาดใหญ่เนี่ยผังงานก็ต้องใหญ่ไปด้วยหนึ่งก็คือนักเรียน เปลืองกระดาษแน่ๆครับแล้วก็สามารถทำได้ยากถ้ามันใหญ่เกินไปต้องใช้จุดเชื่อมหลายจุดอาจจะงงอะไรอย่างนี้คือข้อจำกัดของผังงานนะครับ โอเคเนาะ นะครับต่อมาครับสัญลักษณ์นี่เลยต้องจำนะครับ terminal ภาษาอังกฤษก็คือการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดนะครับ start stop สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ครูอาจจะออกข้อสอบถามว่า terminal คือสัญลักษณ์ในข้อใดกขคหรืองอนักเรียนต้องจำสัญลักษณ์ให้ได้หรือภาษาอังกฤษหรือความหมายหรือชื่อภาษาไทยจำด้วยนะครับ แล้วก็รับข้อมูล input output สัญลักษณ์เป็นแบบนี้เนาะ process สัญลักษณ์เป็นแบบนี้คือการประมวลผล decision หรือ compare มีการเปรียบเทียบนะครับมีลูกศรออกมากี่อันนะออกมา2อันนะครับก็คือ yes กับ no true หรือ false อะไรพวกนี้โอเคนะครับ อันนี้ก็ดูผ่านๆไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวไปอ่านเอาไปดูเอานะครับ อันล่างสุดนะครับ flow line ลูกศรแสดงทิศทางการไหลของข้อมูลอันนี้ต้องมีตลอดและต้องมีทุก flow chart นะครับมีหัวลูกศรด้วยโอเคเนาะ เห็นไหมครับเนี่ย in page connector นี่คือจุด connect อันนี้คือ off page connector นะครับคนละหน้าแต่อันนี้จุดเชื่อมหน้าเดียวกันแต่อันนี้จุดเชื่อมคนละหน้าโอเคเนาะอันนี้ก็ดูไว้ประกอบไปแล้วกันนะครับเรามาดูถึงผังงานครับผังงานจะประกอบไปด้วย3ประเภทประเภทที่1คือผังงานลำดับ ประเภทที่ 2 คือผังงานแบบเงื่อนไขหรือทางเลือก ประเภทที่ 3 คือทำซ้ำในหน้านี้ครับ ด้านขวาจะเป็นผังงานแบบลำดับ ถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆ ก็คือมันจะเป็นลำดับที่ 1 2 3 4 5 แล้วก็จบ เห็นไหมครับ ก็คือเป็นแบบ process หมดเลย สังเกตสัญลักษณ์ดีๆว่ามันคือใช้ process หมดเลย เห็นไหมครับ การจ่ายหน้าซองติดสแตมป์อะไรพวกนี้ แต่นักเรียนดูดิครับ อันด้านซ้ายเนี่ยก็คือแบบเงื่อนไข ทำไมถึงมีเงื่อนไขครับ ก็นักเรียนดูสิครับ เขาถามว่ามีสแตมป์หรือเปล่า ถ้ามีก็ติดเลยครับ แล้วก็จบงาน แต่ถ้านักเรียนไม่มีก็ต้องไปซื้อก่อน แล้วก็ค่อยมาติด แล้วถึงจะจบงาน เห็นไหมครับ อันเนี้ย ก็คือเป็นไงครับ คือการเขียนผังงานแบบทางเลือกว่าคุณเนี่ยมีสแตมป์ไหม แต่ด้านขวาเนี่ยไม่ต้องมีทางเลือกอะไรทั้งนั้นครับ ก็คือติดสแตมป์เลยจบ เห็นไหมครับ มันเขียนต่างกันเนาะ มันเขียนต่างกัน อันที่3ครับ อันสุดท้ายผังงานการต้มบะหมี่ครับ นักเรียนครับ นักเรียนดูดีๆว่าอันเนี้ย มันก็มีสัญลักษณ์ decision เหมือนกัน แต่ทำไมมันไม่เป็นแบบทางเลือกล่ะครับ นักเรียนก็สังเกตลูกศรสิครับว่า ถ้าลูกศรมันโยงกลับไปที่ process ไหน process หนึ่ง นั่นหมายความว่ามันมีกระบวนการทำซ้ำหรือว่าประมวลผลมากกว่า 1 ครั้ง ก็ดูสิครับ การต้มมาม่านักเรียนซื้อมาม่ามา1ถ้วยนะครับ ก็คือมีเริ่มต้นต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ กับจบ ก็มีเตรียมถ้วยและปิดและฝาปิด ฉีกซองบะหมี่ เทเครื่องปรุงให้เรียบร้อย เทน้ำร้อนลงถ้วย แล้วก็สังเกตดีครับว่าปิดฝาต้ม พอปิดฝาต้มเสร็จปุ๊บเขามี ทางเลือกออกมาแบบนี้ครับ เขาบอกว่าบะหมี่คุณเนี่ยสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วก็รับประทานสิครับ แต่ถ้ายังไม่สุกพอดีว่าใจร้อนครับ ต้มไป1นาที เปิดฝามา อ้าวเฮ้ย เส้นยังอืด เอ้ย เส้นยังแข็งอยู่เลย กินยังไม่ได้ ก็กลับไปใหม่ครับ วนกลับไปที่ไหนครับ คงไม่ใช่ไปเทน้ำร้อนใหม่นะ ก็คือต้องไปปิดฝาใหม่อีก1รอบนะครับ พอปิดฝาเสร็จปุ๊บเป็นไงครับ เปิดนาทีที่2 อ้าว ยังไม่สุกอะครับ นาทีที่2 มันอาจจะแบบเกือบแล้วอีกนิดเดียวนะครับ ก็กลับไปปิดใหม่ครับ นาทีที่3 เรียบร้อยครับ มาม่าสุกแล้วก็กลับไป กินรับประทานเรียบร้อยแล้วก็จบงาน เห็นไหมครับ สรุปแล้วนักเรียนสังเกตว่าดูนะครับว่าเมื่อกี้มีการทำซ้ำกี่รอบนะครับ ทำซ้ำทั้งหมด3รอบ และทำซ้ำที่ไหนบ้างครับ ก็ทำซ้ำที่การปิดฝา เพราะว่าเราปิดฝาทั้งหมด3ครั้งนะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วนักเรียนครับดูสิครับว่าลองนึกพร้อมๆกันนะ ว่าไอตัวอย่างที่ครูให้มาเนี่ยคือการเขียนผังงานการทานยาเนี่ยนะครับ เป็นผังงานแบบไหนครับ 1 ลำดับขั้นทางเลือกหรือว่าทำซ้ำครับ เดี๋ยวลองดูดีๆสิ เห็นไหมครับ สังเกตดูดีๆว่ามันมีอะไรนะ มันมีลูกศรออกมา2อันใช่ไหมครับ คงตอบได้แล้วใช่ไหมครับ มันคือแบบไหนนะ แบบเงื่อนไขหรือว่าแบบทางเลือกนะครับ มีกี่ทางเลือกล่ะนะครับ 1 1 2 3 นะครับ มีทั้งหมด decision มีทั้งหมด 3 ตัวเนี่ย ถ้า decision ตัวไหนเยอะๆเนี่ยนะครับ แล้วก็โยงไปที่ process แบบนี้แล้วก็จบเนี่ย นั่นคือให้เดาได้เลยว่ามันเป็นแบบเงื่อนไขหรือว่าทางเลือกแน่นอน โอเคนะครับ จบแล้วครับนักเรียนครับ สำหรับ สไลด์นี้นะครับ ก็คือเป็นการทบทวนผังงานนะครับ ออกข้อสอบแน่ๆนะครับ อยากให้มาดูคลิปนี้แล้วก็ทบทวนไปในตัวนักเรียนจะได้ประโยชน์มากๆนะครับ ในสไลด์ที่ครูสอนเนี่ยสอนซ้ำไปอีกรอบเนี่ยมีข้อสอบออกไม่น่าจะต่ำกว่า 10 ข้อนะครับ ในเรื่องของผังงาน โอเคนะ นักเรียนก็พยายามตั้งใจฟังหรือว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ replay ไปใหม่ ย้อนกลับไปดูใหม่ หรือยังไม่เข้าใจอีกผมสงสัยตรงเนี้ยสงสัยตรงนั้นน่ะ ก็มาถามได้ครับ มาหาครูได้เลย หรือว่าถามในคาบถามนอกเวลาเรียนอะไรก็ได้นะครับ LINE ก็ได้ Face ก็ได้ in page Face ไม่ใช่ in page ดิ inbox มาที่เพจ Face ครูก็ได้ หรือว่าเฟซจริงครูก็ได้ LINE ก็มีเบอร์โทรก็มีนะครับอ่ะโอเคครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในหัวข้อต่อไป โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ